โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยหนึ่งคลิปนี้เราอยู่กับเกม nikke กันต่อนะกับ เนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะกับชื่อตอนว่า คอฟฟี่ครีมปะทะชาดำนะผมก็ จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะโอเคแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะผมแหม่ก็ อย่างที่ผมบอกนะผมทำงานโอเคมาไปดูกันเลยดีกว่านะผม คอฟฟี่ครีมสิ ชาดำค่ะ คอฟฟี่ครีมสิ ชาดำค่ะ นี่ ชาไม่อร่อย อันนี้ก็แล้วแต่คนนะผม เพราะเพื่อนอันนี้ผมก็เพิ่งเพื่อนผมก็เพิ่งรู้จักเพื่อนคนหนึ่งมานะก่อนเพื่อนเขา กินได้ทุกอย่างนะยกเว้นชา กินน้ำอัดลมกิน ของหวานอะไรเงี้ยกาแฟกินได้ยกเว้นชาเนอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ลูกค้าน่ะไม่ชอบ แต่ฉันเห็นต่างนะคะ ครีมน่ะเป็นเพียงของเทียม ทำรสชาติเสียได้เลยนะ ลูกค้าน่ะยอมไม่อยากลิ้มลองอยู่แล้ว มันแล้วแต่คนนะผมก็ลดความชอบมันก็ไปห้ามใครไม่ได้หรอก โอ้ย รันแฮเธอน่ะ คุณดูถูกชาก่อนนะคะดิฉันน่ะไม่ยอมแน่ นี่ ท่านสองคนน่ะพอแค่นี้จะได้ไหมฮะ นี่มีอะไรกันเหรอ อ้าวสวัสดีค่ะนักเต้นนัก เราว่าจะเพิ่มเครื่องดื่มเมนูใหม่ลงของเมนูเดือนนี้น่ะ แต่ฉันคิดว่าอาจารย์สองคนนี้น่ะน่าจะช่วยออกไอเดียได้น่ะ แต่ว่า ชาดำค่ะ ขอไปครีมสิ แต่ทั้งสองคนอ่ะ เอาแต่เถียงกันลูกเดียวเลยล่ะค่ะ ในเมนูมันก็มีกาแฟเยอะเลยนี่นา เบื่อ ครีมน้อยไป ก็ใส่เพิ่มสิวะ ครีมเยอะกว่านี้น่ะเมนูใหม่ คุณต้องใส่ใจนะคะรูท ชาหอมน่ะช่วยให้ลูกค้าน่ะผ่อนคลายสบายใจ ถ้าเป็นผมเหรอผมจะถามว่าผมจะเรียกอะไร ลองทำเป็นเมนูใหม่ไหม ชาคอฟฟี่ครีมอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะผม <laughs> ไม่รู้ดิจะได้มันจะได้ผลหรือเปล่า ดิฉันก็ ดิฉันเห็นว่าดิฉันว่ามันเห็นกันอยู่นะคะ ว่าเครื่องดื่มไหนน่ะที่จะเป็นประโยชน์แก่ลูกค้ามากกว่ากันน่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ อืม ฉันว่ามันก็ได้ทั้งสองอย่างนะ เลือกไม่ได้เลยอะ เอาไหนดีคะเนี่ย นี่ ลองชิมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจดีไหมล่ะก็ขอทานดีนะคะ เยี่ยม กาแฟเด็กของฉันอ่ะจะทำให้ชิมเอง เหมือนดิฉันอ่ะ จะพอเหลือใบชาอยู่บ้างนะคะ จะจองให้นะคะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน นี่ก็พักนึงแล้วนะคะพอแค่นี้เถอะค่ะ ไหนขอดูเครื่องดื่มที่พวกคุณทำมาหน่อยสิ เยี่ยม เวลาแค่นี้ไม่พอหรอกค่ะอ้าวเวรกรรม ดิฉันน่ะ ยังไม่แน่ใจเลยนะว่า ใบชาแช่นานแค่ไหนน่ะใบชาน่ะแช่นานพอหรือยัง เวลาไม่เกี่ยวฝีมือล้วนๆ ปากดีจังเลยเดี๋ยว อย่าตลกไปเลยเลยค่ะ การรอเองน่ะก็เป็นหนึ่งในแง่มุมอันรื่นรมของการชงชานะคะ ชาน่ะ ไม่ได้ของแค่ที่ทำลวกๆแล้วก็เสร็จนะคะ การรอน่ะก็สนุกได้งั้นเหรอ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะผม จากถ้าถามผมรอสนุกไหม ต้องดูว่ารออะไรนะผมถ้า ไปรอแบบอ่านตามสั่งเงี้ย ผมชอบไปยืนดู รออ่านตามสั่งรอก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยผมชอบไปยืนดูเวลาเขาทำนะมันก็สนุกไปแบบนึงดูเขาใส่แล้วบ้างใส่ตรงไหนใส่เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ แต่บางคนที่เขาไม่ชอบรอเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะผม เป็น วิธีคิดที่แหวกแนวดีนะคะเนี่ย ซาลันซาลากับฟิมานั้นวางแก้วของตัวเองลง น่าอร่อยทั้งคู่เลยค่ะ รอไหนก่อนดีล่ะ ในเมื่อกาแฟรสแรงกว่า ควรเป็นชาดำ กาแฟก่อนสิ ตีกันอีกอะ ไม่ยอมด้วยหรอก ก็ได้ค่ะ แหม สองคนนี้เนี่ยใส่เสร็จติดเรื่องนี้ไปต่อยกันนอกร้านเลยหมดแหละ งั้นก็คอฟฟี่ครีมนะคะ เป็นไงบ้างอะ ดูทำหน้าสิตุดไม่ตอบ สักอีกแล้วกันนะสักอีก สักอีกแล้วกัน เป็นไง รักเลยใช่หรือเปล่าล่ะ ก็ คงลืมไม่ลงอีกนานค่ะ ทำไมรสชาติมันยังไงวะ งั้นก็แจ๋วเลย ขอถามสูตรได้ไหมสูตรหน่อยได้ไหมคะ กาแฟ1ส่วนครีม9ส่วนบ้าบอ เอ็งให้กินครีมก็ได้อย่างนั้นนะกาแฟไม่ต้องใส่ เมนูใหม่พิเศษเลยล่ะ รสชาติจะเป็นอย่างนี้ใช่นะคะ งั้นก็มาลองของซากุระกันดีไหมเออ ซากุระน่าจะพอได้อยู่นะ ต้องล้ามต่อมรสไปเลยแหละ เอาสิคะลองกันเลย ไม่รีบหรอกนะคะ เป็นไงอะหนักกว่าเดิมอีกวะเนี่ย นี่นักเล่นนะคะ ฉันน่ะ ฉันว่าฉันคงต้องไปศูนย์ซ่อมแซมแล้วล่ะค่ะทำไมอะ ยังไงงั้นล่ะ ลูกส่งแก้วชาให้ฉันโดยที่ไม่บอกอะไรเพิ่ม ทำไมล่ะฮะ อืม ไม่รู้รสเลยอ้าวน้ำเปล่าเหรอ <laughs> รสแรงของคลิป อ๋อมันเกี่ยวกับไอ้ <laughs> อ๋อมันเกี่ยวกับไอ้นี่ใช่ไหมก็ว่าอยู่ชาซากุระได้ชงชาอร่อยอยู่นะทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะอ๋อ ไม่เกี่ยวกับซากุระนะผมโถ รสแรงของครีมนั้นจะคงติดคาลิ้นฉัน จนทำลายรสแฝงอ่อนๆของชาไปอย่างสิ้นเชิง เป็นไงบ้างคะ ช่วยวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะ จากสถานการณ์ตอนนี้นะฉันคงวิจารณ์อะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละเออ กาแฟชนะสินะ สลักกับฟิมันนะต่างมองเราด้วยสีหน้ามั่นใจ ใครแพ้ล่ะ บอกตามตรงนะคะ กาแฟรสแรงเกินไปส่วนชาก็อ่อนเกินไปค่ะ เพราะงั้นน่ะ หืม ไม่ถูกใจทั้งคู่เลยสินะคะ เอาทั้งคู่เลยค่ะอ้าวไงอย่างนั้นล่ะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวดิทำไมงั้นล่ะ อ้าว ทำไมล่ะคะ เพราะได้ดูว่าคุณสองคนชงเครื่องดื่มแล้วน่ะ ฉันก็สรุปออกมาได้ค่ะ คอฟฟี่ครีมน่ะเหมาะสำหรับ อ่าอัดคาเฟอีนแบบเร่งด่วนอือหือ ส่วนชาน่ะแม้จะใช้เวลานานกว่า แต่ก็ช่วยผ่อนคลายแต่ทางกายและก็ใจนะคะ แต่ละอย่างน่ะล้วนมีข้อดีแล้วก็ล้วนมีข้อดีเป็นของตัวเองค่ะก็สรุปได้ดีนะผม ลูกค้าน่ะก็เป็นคนที่อยากเพิ่มพลังให้ตัวเองคึกคัก อยากได้เล่นยาวๆ เออกับคนที่อยากหย่อนใจหลังเล่นเสร็จแล้ว เธอรู้ดีจังนะว่าลูกค้าน่ะอยากได้อะไรน่ะเออสมเป็น game master จริงๆนั่นสิคะ คอยแล้วน่ะ เออคอยแล้วน่ะตั้งบอกที่จะมอบประสบการณ์หลากหลายรูปแบบให้กับลูกค้านะคะ เออเราจึงอยากเสนอให้มีตัวเลือก เออหลากหลายเออหลายๆในแง่ในทุกแง่มุม แม้แต่เล่นเล็กน้อยอย่างเมนูเครื่องดื่มของเราก็ด้วย สรุปได้อบอุ่นใจดีนะเนี่ย กันแล้วเขาว่าคุณต้องเข้าใจนะรู้ แน่นอนว่าเราจะมีการดัดแปลงบ้าง เพื่อให้รสชาตินั่นนะเหมาะสมขึ้นนะ ไว้จะมาชิมอีกทีทีหลังนะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน อย่างก็เยี่ยมค่ะ ไว้ฉันจะพาพวกน้องมานะคะมาทำไมวะ ดีฉันมาด้วย การต่อสู้ระหว่างซากุระกับฟรีมานั้นจึงจบลงไปได้ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นในโซนเครื่องดื่มนั้นก็มีชาดำกับคอฟฟี่ครีม รสเลิศให้กับทุกคนได้ลองก็ได้ดีนะผมว่าแล้วนะ ผมว่าแล้วมันต้องทั้งคู่แหละว่ามันแล้วแต่คนชอบนะผม ประมาณนั้นเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม